นะครับว่า อันนี้คือ zoom หนึ่งร้อยแปดสิบเท่านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเท่า ไกลมากนะครับไกลมากนะครับ นะครับไกลมาก สิบเท่า โอเคเข้าไป นะครับ ความเลื่อนประมาณนี้นะครับ ตรงเสา ตรงไหนไม่เท่า ก็มาดู product ตัวใหม่นะครับของ FrankTech นะครับชื่อว่าเป็นกล้องส่องทางไกล FrankTech สิบ ขีดหนึ่งแปดศูนย์นะครับ Super Zoom นะครับ Binocular นะครับอุปกรณ์ภายในก็จะมีอะไรบ้างมีกระเป๋าแถมนะครับตัวนี้ก็มีคู่มือนะครับ คู่มือแถมอ่าว่าเป็นยังไงยังไงนะครับ กระเป๋าถุงมาก็จะมีอะไรบ้างนะครับภายในก็จะมี อ่าเรียกว่า ภายในก็จะมี ผ้าเช็ดนะครับ ตัวนี้ ก็ลักษณะตัวสาย รัดนะครับตัวนี้ก็จะมีสายรัด นี่ สายรัดอย่างนี้นะครับเป็นกล้องส่องทางไกลขนาด อ่า zoom ได้ตั้งแต่สิบเท่าสิบเท่าจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านะครับตัวนี้ อ่ากำลังขยาย zoom ได้ประมาณขั้นต่ำเนี่ยส่องได้ที่เจ็ดสิบแปดเมตรนะครับไปจนถึง สามพัน เมตรนะครับตรงนี้ก็ตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นฝาเปิดตรงนี้แถมฝาเปิดนะครับฝาเปิดมาลักษณะประมาณนี้อ่า หน้าเลนหน้าเลนกว้างเท่าไหร่นะครับวัดดูได้เลยหน้าเลนกว้างอยู่ที่ประมาณหกเซนนะครับ ประมาณหกเซนนะครับ เลนหลังก็อยู่ที่ประมาณ อ่าสามเซนครึ่งนะครับสามเซนครึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้ zoom ได้เพราะ zoom ได้เพราะอะไรนะครับตัวนี้ปรับโฟกัสนะครับตัวนี้ zoom อ่า zoom ได้นะครับ zoom ได้ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว zoom นะครับตัวนี้จะเป็นตัว zoom เลื่อนได้ มันจะบอกว่ากำลังขยายกี่เท่าอ่าสมมุติว่าตอนนี้เป็นสิบเท่าใช่ไหมครับถ้าผมเลื่อนตรงนี้มาปุ๊บมันจะบอกว่า zoom เท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเท่า หนึ่งร้อย หกสิบเท่านะครับตรงนี้มันก็จะ zoom ตรงนี้สำหรับปรับโฟกัสนะครับโฟกัสสายตาสายตาแต่ละคนไม่เท่ากันเวลาซูมถ้ามันเบลอคุณก็ปรับตรงเนี้ยซูมไประดับเท่าไหร่สายตาคุณมันเบลอคุณก็ปรับตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะปรับโฟกัสสายตานะครับตรงนี้ก็จะซูมอ่าตรงนี้ซูมเวลาจับเนี่ยคุณสามารถกดซูมอ่าขึ้นมาปุ๊บซูมอ่านี่เป็นอย่างนี้นะครับเปิดมาซูมปุ๊บอ่ามันจะจะบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็ปรับโฟกัสหมุนเวลาจับก็จะหมุนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาสาธิตมาดูวิธีการใช้กันนะครับว่าเป็นยังไง ก็จับง่ายพกพาง่ายนะครับ อ่าโอเคมาดูกัน ดูประสิทธิภาพการใช้งานครับ
กล้องส่องทางไกล FrankTech สิบคูณแปดร้อยแปดสิบคูณร้อยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ อืม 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 เนี่ยครับกล้องส่องทางไกล หนึ่งคูณแปดสิบซูม นี่นะครับ ซูม อืม นะครับ ซูมออก อืม นี่ครับ ซูมออกนี่ ซูมเข้า ซูมออก นี่นะครับพื้นที่ทดสอบ นี่นะครับ อืม มาดูกัน อืม นี่นะครับซูมเข้า นี่ ซูมออก อืม นี่นะครับซูม โอเคสายที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ ดู นะครับ อืม
การติดกล้องก็เป็นลักษณะประมาณนี้ห้อยสะพายห้อยห้อยคอนะครับสามารถเอาใส่นะครับมองได้แบบนี้ ประมาณนี้นะครับอ่าติดก็ติดลักษณะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบว่ามันจะส่องไกลได้ไกลนะครับว่าตรงนู้นเป็นไงนะครับ อันนี้คือ zoom หนึ่งร้อยแปดสิบเท่านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเท่า มา zoom ดู นี่นะครับ
นี่ เห็นประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเท่า ไกลมากนะครับไกลมาก ถ้าเป็นอยู่ที่ อ่า เราจะหมุนมาที่ อ่าร้อยเท่าอ่าร้อยเท่านะครับนี่ร้อยเท่า มา ดูกัน นี่ ร้อยเท่าก็ประมาณนี้นะครับ ร้อยเท่า นี่ ร้อยเท่า อ่ะมาที่สิบเท่า สิบเท่านะครับสิบเท่า นี่ นี่นะครับนี่คุณก็จะเห็นประมาณนี้สิบเท่า นะครับนี่ สิบเท่า โอเคก็สายที่ท่านดูส่องกำลังขยายอยู่ที่อ่าร้อยแปดสิบอ่ะอยู่ที่สิบนะครับสิบตรงนี้นะครับสิบก่อนนะครับแล้วเราค่อยซูม มาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับพื้นที่อ่ะเราจะส่อง จุดศูนย์อ่ะมา มาดูกันนี่นะครับ คุณเห็นนะนี่นะครับ อ่า ถ้าคุณซูม เนี่ย อ่าอันนี้คือซูมหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะนะครับพื้นที่นี่ เราจะซูมใหม่ซูมกดซูมปุ๊บหนึ่งร้อยแปดสิบ มาดู นี่นะครับ เห็นไหม นี่ ไกลขึ้นนะครับถ้าซูมออก นี่ นี่นะครับซูม อืม ซูมเข้า นี่นะครับนี่เห็นไหมซูมออก โอเคนะครับก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นเสาต้นนู้นไหม นี่ ซูมเข้า หนึ่งร้อยแปดสิบเท่านะครับ ซูมออก นี่ super zoom นะครับ โอเค ทดสอบนะครับเราจะส่องกล้อง ส่องไกล FrankTech หนึ่งศูนย์ สิบเท่าหนึ่งถึงสิบนะครับว่ามันซูเปอร์ครับ การส่อง อ่า เราสามารถปรับซูมได้นะครับซูม อืม นี่
ซื้อไปกี่แล้วเข้าไป
ซูม
บ๊ายบายพี่ซอยไป
หนูอยากไปด้วย
บาย
อืมซูม
หนูอยากไปบ้านหนู
ให้ ให้พี่ซอยไปส่งที่บ้านไป
อืม
ไม่ไปที่จะมาเล่นกับหนูหนูจะหนูไม่มีที่มาเล่นกับหนู
นี่นะครับซูม
เออเดี๋ยวให้พี่ซอยไปเล่นแป๊บนึงเนาะ
ซูมออก
หนูอิ่มปาเกตตี้แล้วเหรอ
นี่
พี่ซอยอิ่มหรือยังเดี๋ยวแม่จะได้ซื้อหมาแล้วนะ
นี่นี่นะครับ
รู้แล้ว
ไปกินกัน
นี่
มา
ให้พี่ซอยแล้วเด้อ
นี่นะครับ
อืม
ซูม
ให้พี่ซอยเด้อ ซื้อก่อน กินก่อน กินให้หมดเดี๋ยวเสียดาย เดี๋ยวไปขวางถังขยะบ้าน
นี่
ไป
ซูมนะครับ โอเค